พี่น้องงามคัก พู้นใบไม้หล่นเต็มอยู่ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งมื้อนี้อากาศก็หนาวล่ะ แต่ว่าลูกค้าเพิ่นนั่นโทรมาให้ไปรับเพิ่นเนาะพี่น้อง เพิ่นสิพาลูกค้าเพิ่นสิพาไปซื้อของ <laughs> หนาวก็หนาวพี่น้องเอ้ย เห็นบ่บรรยากาศเดี๋ยวใส่เบิ่ง พุ้นน่ะ ต้นไม้กำลังงาม ใบไม้พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ เอ้ย หนาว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 พี่น้องหนาว ใบไม้กำลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย หนาวก็หนาว อยู่นี่ได้เติมน้ำมันเองเนาะค่ะ ได้มาเติมน้ำมันเองตลอด ถ้าลูกค้ามาเติมน้ำมัน น้ำมัน บ่มีผู้ใดบริการเด้อค่ะ อยู่แถวนี้ หนาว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  ส่งลูกค้าแล้วก็มาเติมน้ำมันเองพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันไว้ มีฮอดบักสีดาพี่น้อง บักสีดา นี่แม่บักสีดาบ้านเฮา เป็นตาแซ่บแท้ ฮะ แซ่บบ่
กินแล้ว
ใบไม้งาม ร้านเทคเอาเวย์พี่น้อง ร้านไทยเทคเอาเวย์ ร้านไทยเทคเอาเวย์ ลมแฮงแฮง นี่ร้านไทยเทคเอาเวย์พี่น้อง น้อยๆ แต่ว่าเพิ่นขายดีดีเด้อนี่ ดอกไม้กำลังเปลี่ยนสีงามค่ะ นี่เด้อค่ะ พ่อครัวกำลังผัดโปกเล็กโปกเล็กอยู่นี่ ร้านน้อยๆ ขายดีดี คนสวยนี่ โอ้ นั่นเห็นไหม เฮ็ดเก่งคือหยังนี่ พู้นน่ะ พู้นน่ะ โดนๆ พี่แหม่มมาหาเทื่อ
เขียนว่าอะไร
เออ สีดา เป็นส้มๆ แข็งๆ นี่นี่ บ่แซ่บ
แซ่บบ่ ซื้อแซ่บ
บ่แซ่บ ให้เบิ่งเจ๊กิน เจ๊แซ่บบ่
บ่ แข็ง
แซ่บ แข็งโซโลอยู่
จ้า
ว้าย ตาบานข่อย นี่ร้านไทยน้อยๆ พี่น้อง พาลูกค้ามาซื้อของ พุ้น สิได้ปล้นลูกค้าอยู่ มันมีหลุย มันมีหลุย เดี๋ยวปล้นมัน โอ้ย หลายคักพี่น้อง นกก็ได้ พวกเนี้ย บ่พากันย้านเลย